สมบัติของรากหรือกรณฑ์ เมื่อ x y เป็นจำนวนจริงบวกที่มีรากที่ n แล้ว จะมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ สมบัติข้อที่หนึ่ง รากที่ n ของ x ยกกำลัง n จะมีค่าเท่ากับ x เช่น รากที่สามของสองยกกำลังสามมีค่าเท่ากับสอง สมบัติข้อที่สอง รากที่ n ของ x คูณอยู่กับรากที่ n ของ y จะเท่ากับรากที่ n ของ x คูณ y เช่น รากที่ห้าของสามคูณกับรากที่ห้าของสี่เท่ากับรากที่ห้าของสิบสอง ซึ่งสิบสองมาจากสี่คูณกับสาม สมบัติข้อที่สาม รากที่ n ของ x ส่วนด้วยรากที่ n ของ y จะมีค่าเท่ากับรากที่ n ของ x ส่วน y เช่น รากที่สี่ของห้าส่วนด้วยรากที่สี่ของเจ็ดมีค่าเท่ากับรากที่สี่ของห้าส่วนเจ็ด สมบัติข้อที่สี่ เป็นรากซ้อนรากอีกที จากโจทย์คือ รากที่ m ของรากที่ n ของ x จะเท่ากับรากที่ m คูณ n ของ x เช่น รากที่สามของรากที่สี่ของห้ามีค่าเท่ากับรากที่สิบสองของห้าซึ่งสิบสองมาจากสี่คูณด้วยสาม